โอ้ สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ เอาเป็นยังไงอีกโอ้ เสียดี อ่ะวันนี้มาดูหน้างานครับ มาดูหน้างานกันหน่อย โอ้โห ไม่ผ่านไม่ผ่าน มาผ่านนะครับมาผ่านมาผ่าน เจ๊งเจ๊งเจ๊ง เยอะจมน้อยเดียวมันวะโอ้อันนี้ถม สูงเหมือนกันนะเนี่ย พามาดู เต้ยปราสาทซิ่งครับโอ้โหดันใหญ่เลย อันนี้เททางนี้เสร็จแล้วเหลือทางนี้ครับ โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ เอ้า เวนเทนว่ากินวะ
เอาถุงออก เช่นกินแบบ
ฮะ
แกง
อันนี้ของไผ่อะแม่
อะไรเกี่ยวไปกิน
น่ากินแล้ว
อันนี้ของไผ่
อันนี้เอาให้อ้ายรถไถเอออีพ่อ
เขาบ่ได้กิน อีกวันนึงอยู่นะพ่อ
โอ้ แห้งแท้ลูกพี่ คือแห้งแท้
อ้า
<laughs>
เยอะ หาไปนี่มันจะหมดเลย
ไปแล้วครับ อันเล็กอันนี้มาจากเที่ยวแล้วเนี่ยอยู่ไหนมา
77
โอ้77แล้ว รวมเนี่ย เขาเอาหอดพุ่นเลยบ่ โอ้หลายอยู่เลยเหรอ77เที่ยวแล้ว ได้โคตรเยอะเลย <coughs> เอา เต้ยเต้ยเต้ย ถอยมาแล้วครับ อยู่หน้างาน ตอนนี้อยู่หน้างานครับ เพิ่งได้มาดู อยู่แต่ในบ่อ ปลาเหนียวปลาเหนียว อ๋อ ใส่เยอะมากเลย เดี๋ยวพาไปดูไอ้เต้ยหน่อย เต้ยเก็บงานเอาแบบเนียบๆนะเต้ย เต้ยครับเต้ยครับ เอาแบบให้เงาเงาเลยนะ เอาแบบเงาเงา
ไปซื้อแว่งมาด้วยนะ
<laughs> ซื้อแม็กมาด้วย เต้ยจะจัดให้แบบเงาเงานะ นี่อยู่กับเต้ยครับโอ้โห ให้ซื้อแม็กมาด้วย เต้ยทำงานดีนะเต้ยทำงานดีมาก เก็บงานได้เนียบมากเลย เดี๋ยวนี้ไม่เกเรแล้วครับเต้ยเลิกเกเรแล้ว ทำแต่งานครับ ต้องหานมให้ลูกครับคนนี้ต้องหานม หาค่านมให้ลูก เพราะมีครอบครัวแล้ว จากที่เคยเบิกตังกระตุงทุกวันนี้เดี๋ยวนี้ไม่เบิกแล้วครับรอเบิกทีเดียว จะได้มีเงินเก็บ นี่คือการปัดเงาของเต้ยนะ แต่ขอบตรงเนี้ย มันยังไม่ได้เลย โอ้เทสูงเหมือนกันครับนี่ เทสูงเหมือนกัน ฮะ ยัง มิมมันคือแตนบ่คือตอบ่ มิม เดี๋ยวมันตอด เงาเงาเลยเต้ย นี่ครับ ต้องเป็นคุณพ่อที่ดี ต้องเป็นคุณพ่อที่ดีของลูกๆเข้าใจไหมเต้ยนี่ครับขยันทำงานแล้วเดี๋ยวนี้ ตื่นแต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวนี้ตื่นเช้าทุกวันเลยนะเดี๋ยวนี้ตื่นเช้าทุกวันเลย ตั้งแต่เป็นได้ยินว่าเป็นพ่อคนนี้รู้สึกว่าจะขยันทำงานมากขึ้นตื่นเช้ามากขึ้น โอ้ คือ อ่ะ ลงยังสีเลยบอกโอ้เบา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 โอ้ลูกพี่นี่ลงแห้งเลยวะ เต้ยลงแรงแต่วะ ยัง
เป็นสำรอง
บ่บอก
บอกนะ
บ่ โอ้ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย